สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปืนนะครับ ในเกม PB POINTBLANK นะครับผมก็จะมารีวิวปืน M1887 นะครับ D นะครับผม
Headshot.
นะครับผม
ไอ้เหี้ย
<laughs> ก็วันนี้เราจะมารีวิว ปืนนี้ครับ จะไปแบบเร่งรีบเลยนะครับผมฉายาตามชอบนะครับ ใครจะใส่ไหนได้ครับ เร็วๆผู้ช่วย ผู้ช่วยเร็วๆหน่อยดี
มาโอเคครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ครับ นี่ครับ เราจะมาทดสอบการยิงตัวกันเลยนะครับผมนะ คุณอยู่ไหน ตายนะครับผมหนึ่งนัดตายนะครับ ต่อไปจะยิงขานะครับผม แล้วคุณผู้ช่วย นะ มาอีกครับ ต้องไปต้องขานะครับ ขาก็นัดเดียวครับผม นะ เอา ครับ ต่อไปจะเป็นปลายเท้านะครับผม ปลายเท้ามาครับคุณปลายเท้า ไอ้
<laughs>
เฮ้ยคลิปหมดกันพอดีไม่ได้อ่านทันทีมาปลายเท้า นัดเดียวอีกแล้วครับผม นะ ต่อไปแล้ว
ต่อไปเราแข็งนะครับแข็ง
แขนหรือมือครับ คุณมารอตรงนั้นเลย คุณรออย่างนั้นแหละ นัดเดียวครับผม ต่อไปเราจะทำคนไทยบินได้ครับผม
คนไทยเป็นหน้าชาเรานะครับโดยการเอาสีไฟนะครับบุ้มตูด
เร็วๆครับ เร็วๆครับคุณ เอาคุณมายืนตรงนี้
ไอ้สัส
คุณยืนตรงโอคุณไอ เร็วคุณยืนบนนั้น
คนไทยบินได้ครับ
ยืนบนนั้นเร็วคุณยืนบนนั้น โอ้โหมาเดินไกลเลย คลิปนี้ไม่มีสาระครับผม คุณยืนบนนั้นแหละฟัดโรด้าโอ้ย
เมลาโอ
โคตรโอ้โห
โน
ไปนู่นเลยครับ
โดจิโก
เราจะไปยิงไก่กันครับผม เอาคุณออก
เฮ้ยไปหนึ่งอะไรนะครับอะไรนะครับผมจะครับ จบไปแล้วก็ขวานะครับที่เดฟแมทนะครับ
มา เราจะมาเจอในเนตแบบนะครับผมนะคุณออกไปเลยครับ เอาเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปนะครับผม มาเจอนะครับผมมาแมปเดนแมปแล้วครับผมมาครับ นี่คือเทคนิคเล่นของผมนะครับ นี่คือการเล่นกากๆของผมนะครับผม
อุ้ย
โอ้แหลกว่ะ แหลกกระตุกขออภัยนะเสียงเบาไปขออภัยนะ โอ้แหลกว่ะ นี่ครับไอ้โฟนมันยิงกลางแล้วโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก
ครับสุดท้ายนะครับผมกากมากนะครับ
อัดแหลกก็ขออภัยครับโอ้โหโคตรแหลกเลยอะ นะ
คุณทามครับคุณลงตูดนะครับ ตูดคุณห่างแหกได้นะครับ
โอ้ยแหลกว่ะ นะนี่คือการเล่นกากๆของผมนะครับ
คุณทามครับ คุณใช้ skill ฟาโกด้าโชว์หน่อยสิครับ
ได้ครับ โอ้ นะครับนี่ก็คือไก่ของพวกเราครับผมอร่อยด้วยนะครับผม
คุณทามครับ เล่น skill ฟาโกด้าเหรอครับ
อ๋อลืมครับ ไม่เอาอ่ะมันยากครับคุณฟาโรด้า นะ
คุณก็บอกกับฝ่ายตรงข้ามเขาบอกว่า ขอลอง skill ฟาโกด้าหน่อยนะครับ
คุณบอกเองนี่ครับผมไม่ได้ท้าคุณ
นี่ เมื่อกี้ผมฟาโกด้าโชว์แล้วนะครับ
ผมยังไม่เห็นครับ คุณปัดโลด้าฟัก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 โลด้าไม่ฟักไม่โดนที
ฟักโล
ฟัก
เดี๋ยวผมจะฟักโกด้าให้โดนครับ
นะครับปักโดนแล้วครับผม
ฟักตัวยัง
โดนแล้วครับ อัดแหลกก่อนหน่อยนะครับผม ไม่รู้ว่าใช้โปรแกรมนี้แหลกมากเลย
ฟักโลดาฟัก ฟัก ฟัก คุณอาครับระวังหลังครับ
นี่คือการเล่นกากๆของพวกเรานะครับผมใช่ไหมครับคุณโฟส
ใช่ครับ
โอ้แหลกว่ะ
ตอนนี้เด็ดบ้าๆของกานะครับ
แต่ผมโคตรแหลกเลยครับผม
ดูการปิงสิครับ หลอดส้มกันเลยทีเดียว
พอดีว่าพวกมันกากเกินนะครับพวกเราก็เลยสู้ไหวนะครับผม ด้วยกระโหลกพวกเรา
Double kill.
โอ้
โอ้
ย คุณทามครับ
ฮะ
ทำไมที่หนึ่งของมันเหมือนโปรล่ะครับคุณทามครับ
เนาะ
คุณทามคุณทราบไหมครับ
แปะ
โอ้ย
ไอ้นี่มันชอบหามคนอื่นไปทั่วนะครับว่าคนอื่นโปรนะครับผม เพราะว่ามันก็ใช้โปรนะครับผม คลิปนี้ผมขอส่งให้ GM ด้วยครับผม
สเต็ปเมอร์ คุณถามครับคุณผู้ชมพี่ครับ
M1887 ครับ
สังเกตได้นะครับว่าผมกากนะครับ ผมไม่เก่งหมวดลูกซองนะครับ
โอ้ยอาจจะมีรีวิวในนะครับผมเอลนะครับเอลเขียว นะอาจ
ผมไม่เก่งโหมดสไนกับโหมดช็อตกันนะครับ ส่วนใครที่อยากเล่นกับพวกเรานะครับก็เข้ามาในทอล์กนะครับ รับรู้ละ
Protection.
โอ้ ใครอยากเล่นกับพวกเราเข้ามาเลยนะครับทอล์กเดี๋ยว
คุณทามครับคุณช่วยบอกชื่อห้องหน่อยสิครับ ว่าห้องอะไรครับ
ชื่อจะใส่ได้
ห้อง ทองนะครับ
ดิจิทัลนะครับผม เอ้ยดิจิทัลนะครับผม ใครที่อยากเล่นกับพวกเรานะครับ
โอ้ย
แหลก ชนะนะครับ
Red team win.
นะขอจบคลิปกับเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ขอจบ